กินโรตีกันนะครับผม บอกบังใส่นมเยอะๆนะ ชอบกับนมเนี่ยนมอะไรก็ชอบ โดยเฉพาะนมจากเต้า นมจากเต้านี่ชอบชอบ เต้าไหลสู้ตาย ไม่กลัว อืม อยากกินอะไรก็กินนะฮะ ดีกว่ารอให้เขาไปเคาะตั้งวางข้างโลงแล้วไปเคาะก็ลุกขึ้นมากินไม่ได้ อยากอะไร ที่จะกินในชีวิต อยากกินอะไรก็มีชีวิตอยู่ก็หากินนะฮะ เอาที่ไหว เอาตามที่มีความสามารถ ไหวอันไหนอยากกินอันไหนก็กินอันนั้น กินที่มันมีประโยชน์ อืม ที่อย่างอื่นที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ลองเลยก็ดี แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ย ลองแค่เพศตรงข้ามอย่างเดียวผมสู้ตายเลย ยังไงก็สู้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว อืม กินให้มีความสุข กินให้ทำให้คนอื่นมีความสุข เว้ย สนุกจะตาย แค่นี้แหละกินดีกว่า